เราคือผู้เชื่อนะคะพวกเราเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราคือพระกายของพระคริสต์เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์และพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้องกันในพระคริสต์อาเมนวันนี้นะคะเราก็จะมาอธิษฐานกับพระเจ้าและเราก็จะมาร้องเพลงจงมีความเชื่อในพระองค์เถิดด้วยกันนะคะวันนี้เนี่ยเราจะร้องแบบนี้นะการที่เราจะร้องเพลงนี้เนี่ยคือแบบเราจะร้องเป็นการอธิษฐานนะคะแล้วก็เป็นการเผยพระวจนะเข้ามายังชีวิตของเราและตัวของเราด้วยว่าให้จดจำการอัศจรรย์ของพระองค์และก็ให้เชื่อในพระองค์และบอกกับตัวเองว่าให้เชื่อพระองค์ว่ามีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ไม่ว่าปัญหาของเราจะยิ่งใหญ่โตขนาดไหนมันก็เล็กน้อยเมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหรือว่าในพระคัมภีร์ก็พูดถึงใช่ไหมคะว่าให้เราสั่งภูเขาให้ลอยลงทะเลไปนะคะด้วยความเชื่อมันก็จะลอยลงทะเลไปดังนั้นวันนี้นะคะเราจะร้องเพลง ความเชื่อด้วยการที่เราจะร้องบอกกับตัวเราเองนะคะว่าให้อย่างเช่นยกตัวอย่างสายฝนเอ่ยจงเชื่อในพระเจ้าเถิดจงเชื่อในพระองค์เถิดจงเชื่อในพระองค์เถิดจงเชื่อเอเมนเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราอธิษฐานกันเนาะพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพวกเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนเรารวมตัวกันที่นี่โดยทางความเชื่อผ่านทางสื่อนี้เราขอบคุณพระองค์ในความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงประทานสื่อให้กับเรา YouTube นี้พระเจ้าแล้วก็อินเทอร์เน็ตพระเจ้าที่เราสามารถอธิษฐานเห็นพ้องต้องกัน รวมใจกันและสามัคคีธรรมกันได้ผ่านทางออนไลน์แม้เราจะอยู่ไกลกันแต่เราก็เป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อและในการเห็นพ้องต้องกันได้เราขอขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเราขอยกย่องพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เหนือนามใดๆพระบิดาพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของพวกเราผู้ทรงรักเราและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเที่ยงแท้แต่เพียงองค์เดียวพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของพวกเราพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงของพวกเราพระองค์ทรงพระนามว่าเราเป็นพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเราขอสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์นมัสการพระองค์ถวายพระเกียรติแด่พระองค์และถวายพระสิริแด่พระองค์เราอธิษฐานร่วมด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิง เอเมนให้เราบอกกับตัวเองนะคะอ้าวใส่ชื่อค่ะสายฝนเอ๋ยจงเชื่อในพระองค์เถิดอาเมนไม่ว่าปัญหาของท่านคืออะไรนะคะวันนี้นะคะเราจะ มาเผยพระวจนะว่าเรานั้นเป็นผู้เชื่อและพระองค์ทรงทำได้ทุกอย่างและพระองค์จะทำลายปัญหาของเราทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรคในชีวิตของเราผ่านทางความเชื่อของพวกเรานั่นเองอาเมนมีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้อาเมนฮาเลลูยา สายฝนเอ๋ยจงมีความเชื่อในพระองค์เถิดพระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเขาพึ่งพิงอาเมนพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเราไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่พึ่งของเรามีเพียงผู้เดียวพระผู้ช่วยให้รอดของเรามีเพียงผู้เดียวคือพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระบิดาองค์เจ้าชีวิตของเราเท่านั้นอาเมน จงมีความเชื่อใน พระองค์เถิดพระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดีฮาเลลูยา มีความเชื่อรวมใจให้เราร่วมเชื่อด้วยกันร่วมกันใช้ฤทธิ์เดช จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ฮาเลลูยาเราจะเห็นอัศจรรย์ในชีวิตของพวกเราอาเมนดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ มีอะไรไหมที่พระเจ้าทำไม่ได้ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อใน พระเยซูฮาเลลูยาให้เราร่วมใจกันเชื่อในพระเยซูองค์พระเจ้าผู้เที่ยงแท้ของพวกเราแต่เพียงผู้เดียวพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของพวกเราให้เราร่วมใจกันร้องเพลงนี้ด้วยความเชื่อในความยิ่งใหญ่ในฤทธานุภาพของพระองค์ในความรักมั่นคงของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นองค์เจ้าชีวิตของพวกเราพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของพวกเราพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเราไม่มีอะไรเลยที่พระเจ้าของเราทำไม่ได้ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าอาเมน สายฝนเอ่ยให้เราบอกชื่อของเรานะคะจงมีความเชื่อในพระองค์เถิดพระองค์เป็นอะไรคะพระองค์เป็นทุกสิ่งเป็นทุกสิ่งจริงๆเราหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆเป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเฝ้าพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ปัญหาที่เป็นดังภูเขาจงเคลื่อนออกไปจากชีวิตของเราณบัดนี้เอเมนมีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดีอาเมนอะไรคือสิ่งร้ายๆอะไรคือสิ่งที่หนักใจเราเคลื่อนมันลงไปทะเลเลยเอเมนมีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดีฮาเลลูยา ให้เราร่วมเชื่อด้วยกัน มีความเชื่อรวมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดชเราจะเห็นอัศจรรย์จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ฮาเลลูยา ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญา ที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อใน พระเยซูให้พวกเรามาร่วมใจกันนะคะมาร่วมใจเชื่อใน พระเยซู พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมเมื่อวานนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจอาเมนให้พวกเราร่วมเชื่อด้วยกันเวลานี้นะคะพี่น้องมีปัญหาอะไรให้เรานำปัญหามาแล้วเรา ขับไล่มันออกไปให้เราสาปแช่งมันแล้วขับไล่มันออกไปไล่มันออกไปจากชีวิตของเรามีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้เราจะเปลี่ยนสิ่งร้ายที่เรารู้สึกหนักใจให้กลายเป็นดีในชีวิตของเราเอเมนให้เราร่วมใจกันอธิษฐานณบัดนี้เลยนะคะพี่น้องมีปัญหาอะไรนะคะให้นำปัญหานั้นมาแล้วอธิษฐานไปด้วยกันนะคะเห็นพ้องต้องกันพระเจ้าทรงชันสูตรจิตใจของเราอาเมน พระเจ้าพระบิดาพวกเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เรานำปัญหาของเราให้เราพูดปัญหานะคะให้เราพูดปัญหาออกมานะคะให้เราพูดมันออกมาแล้วก็ให้มันลอยลงทะเลไปเอเมนพระเจ้าพระบิดาลูกเข้ามามอบปัญหาเรื่อง ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์พระเจ้าเราเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระองค์แล้วเราสั่งปัญหาว่าให้ลอยลงทะเลไปในพระนามพระเยซูคริสต์เราเชื่อในพระองค์เราสรรเสริญยกย่องพระองค์เราเชื่อในพระองค์เอเมนพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์ทรงช่วยเราพระองค์ทรงรับเอาคำสาปแช่งความยากจนความเจ็บป่วยความทุกข์ใจความกลัวความกังวลความเครียดทุกอย่างไปไว้ที่บนไม้กางเขนนั้นและพระองค์ทรงให้เราเป็นผู้ชอบธรรมพระองค์ทรงให้ชีวิตใหม่กับเราให้เราได้มาเป็นลูกของพระองค์เราเชื่อในพระองค์ฮาเลลูยาเราเชื่อในพระองค์เรารู้ว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทำไม่ได้เลยเพราะว่าทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าอาเมน จงมีความเชื่อใน พระองค์เถิดลูกเชื่อลูกเชื่อลูกเชื่อ จงมีความเชื่อใน พระองค์เถิดคุณเชื่อหรือไม่เราเชื่อเราเชื่อเราเชื่อ จงมีความเชื่อใน พระองค์เถิดลูกเชื่ออาเมน จงมีความเชื่อในพระองค์เถิดพระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิงเราเข้ามาพึ่งพระองค์ มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดีอาเมนให้สิ่งร้ายๆหนักใจกลายเป็นดีอาเมนมีความเชื่อรวมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์อาเมนเราจะเห็นอัศจรรย์คำตอบในชีวิตของพวกเราอาเมนดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญา ที่ทรงประทานให้ มีอะไรไหมที่พระเจ้าทำไม่ได้ไม่มี ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มาร่วมใจ เชื่อใน พระเยซู ฮาเลลูยาให้พวกเราร่วมใจกันเชื่อในพระองค์พระเจ้าพระบิดาเราสรรเสริญพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของพวกเราพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์ในความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมารับเอาความผิดความบาปความยากจนความเจ็บป่วยความทุกข์ความกลัวคำสาปแช่งทั้งหลายไปแทนพวกเราแล้วที่บนกางเขนนั้นและวิญญาณของพระองค์ได้ตกไปในนรกชดใช้เคราะห์กรรมเวรกรรมหรือความบาปฝ่ายวิญญาณแทนพวกเราทั้งหลายและในวันที่สามพระองค์ได้ทรงชุบชีวิตพระเยซูคริสต์ให้ฟื้นขึ้นจากความตาย เสด็จขึ้นสวรรค์ประกาศว่าเราทั้งหลายได้เป็นผู้เชื่อเราทั้งหลายได้มาเป็นบุตรของพระเจ้าเราทั้งหลายได้มาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายได้กลับมาสู่ครอบครัวของพระเจ้าเรากลับเข้ามาสู่อาณาจักรแห่งความสว่างเราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกพระสัญญาของพระองค์ใช่และเอเมนเรารับเข้ามาโดยความเชื่อขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงจัดการกับปัญหาทั้งหลายให้กับเราเรียบร้อยแล้วที่เราได้มอบให้กับพระองค์ในวันนี้และเราจะได้รับพระพรตามน้ำพระทัยของพระองค์ตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ขอบคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงเหมือนเดิมพระเยซูคริสต์เมื่อวานนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจฮาเลลูยาพวกเราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าร่วมด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนอาเมนขอบคุณพระบิดาอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านเลยนะคะ